นะคุณยายโยนไป ตรงโคนต้นไม้ เพราะว่านกนกไปฝั่งโน้น นี่ก็ไม่ไปแบ่งลูกเลย เจ้าลูกเขาเนี่ยคุณยายโยนไปก็ไม่กล้าลง นั่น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  นั่นไม่กล้าลงเลยอ่ะโอ้ยกลัว เนี่ยแม่เขา แม่ก็ไม่คาบไปให้ลูก หืม จะอิ่มแล้วมั้งก็กล้ากลัวๆนี่ ถ้ากลัวๆแบบนี้ใกล้จะอิ่ม แล้วมาเอาอีก ท้องอ้วนแหละ ท้องอ้วนแหละ นั่นแหละมาเอาอีกไม่ต้องกลัวหรอกแหมอิ่มแล้วทำมันกลัว นั่น นั่น อิ่มแล้วทำเป็นกลัวนุ่น ไปไหนล่ะ นุ่น นุ่นค่ะนุ่น ไปแล้วอิ่มแล้วไปแล้ว ทำงานอีกแล้ว นุ่น ดูค่ะคาบเหยื่อเต็มปากไปแล้วนะเห็นไหมเจ้าลูกเอี้ยง เนี่ยเจ้าทองขาวมาเจอที่นี่อีก เนี่ย เจอที่สวนกล้วยอีกค่ะ เนี่ย เจ้าทองขาวเนี่ย อืมอืม อืม ทำงานเนี่ยไม่ไม่กินอาหารเหรอ เนี่ยเขาทำงานค่ะ ไม่สนใจอาหารเลย อืม อืม มาเร็ว มาเร็ว อุ้ย อุ้ย ดูสิคะ ไม่ลงจริงๆค่ะ ถ้าเขาจะทำงานนะเนี่ย ต้นกล้วยต้นเล็กๆนี่ กินอะไรอ่ะ อืม อืม กินอะไรอ๋อน้ำค่ะน้ำ <laughs> น้ำ ตรงยอดกล้วย ไม่ลง จะแทะ จะแทะต่อ เนาะ อ่ะ ขึ้นไป <laughs> ตัวนี้ก็มาแอบอยู่ตัวเดียว อืม กล้องก็สาย <laughs> กล้องก็สาย เอ้า นี่ก็แอบอยู่ตัวเดียว <laughs> นี่ จัดการเรียบร้อยเลย อืม ดูค่ะ วันนี้เจ้ากระรอกทุกตัวมาแปลก แปลก ร้องหาคู่ ไม่ยอมลงอ่ะ ลงก็น้อยตัว อืม กักกัก เสียงกระรอกทั้งนั้นนะคะ กระรอกร้องหาคู่ นะ ทางนี้อีก โอ้ย ไม่ลงอ่ะ อยู่บนต้นไม้ แต่บางตัวก็ลง แต่ไม่ลงเยอะ ลงน้อยค่ะ ลงน้อย ลงน้อยมาก เห็นไหม <laughs> กลัวเนี่ย กลัว ห้อยหัวลงมาน่ะ เอ๊ะ ทำไม กลัวด้วยวันนี้ ขนาดนกไม่มียังกลัวเลย ได้ยินไหมคะ เสียงกระรอก เขาจะร้อง ร้องหาคู่ มีตัวนี้แปลกลงมาเลยแปลก ลงมาเร็ว มากินเร็วกินให้อิ่ม กินให้อิ่มกลัวอะไรกลัวอะไร นกก็ไม่มา <laughs> นกก็ไม่มาจะกลัวอะไร หืม นกเงียบ นกยังไม่มาเลย ร้องร้องลองมาใกล้ๆแล้ว เขาจะกล้ามากินอาหารแต่เขาไม่ค่อยกินอาหารนะคะเขาร้องอะค่ะ ถ้าเขาร้องเขาจะไม่ค่อยกินอาหาร โน่เต็มเลยวันนี้ร้อง <laughs> พี่ตัวนี้ลงมาสงสัยจะหิว ตัวอื่นเขาร้องอยู่บนต้นไม้ นู่น นะ ตัวเล็กก็ร้องเล็กตัวใหญ่ก็ร้องเสียงดัง อ้วนอ้วน อ้วนน่ารักน่ารัก กล้องคุณยายไม่ดี หันหลังให้ด้วยค่ะวันนี้คุณยายพามาชมกระรอกค่ะวันนี้ กระรอกน้อยกระรอกน้อย กระรอกน้อยหิว นี่ค่ะ เนี่ยก็จะมีนกมีนกอยู่ด้วย นกก็จะมาอยู่ใกล้ๆเขา เห็นไหม เขาหิวค่ะเขาหิวเขาหิว เดินมาหาคุณยายเฉยเลยเห็นไหมไม่กลัวเลย นะนะ นะ <laughs> เพราะความหิว ให้กินให้กิน น่ารักมากเลยกระรอกตัวนี้ เขาจะไม่กลัวนะถ้าเขาหิว เขาจะมาหาเราเฉยเลย เดินมาเจอเขาพอดีค่ะ กำลังกินผลไม้ ผลไม้แห้ง อ่ะ อ่ะ อันนี้อ่ะ กินกินก่อน กินก่อนนะ เหมือนแม่เขา ตัวแม่เขาไม่รู้หายไปไหน หายไปนานแล้ว ไม่เห็นเลย เจ้าทองขาว ตัวสวยๆ หายไปเลย ไปทิ้งลูกไว้ที่นี่สามตัว ลูกเขาก็จะชิน ใกล้ชิดกับเรา เหมือนแม่เขา อืม อืม เดี๋ยวก็อิ่มแล้ว อืม เดี๋ยวก็อิ่ม เดี๋ยวก็วิ่งไป กิน ไม่มีตัวอื่นมากวน ได้กินอิ่มแน่ ถ้าแบบนี้ ออกเหลืองๆ ตัวจริงๆเขานะคะ ออกเป็นสีเหลืองๆ แต่ภาพนะ ภาพจะออกเป็นสีขาวๆ เทาๆ เนาะ แต่ตัวจริงๆเขาน่ะเหลืองๆ เนี่ย ใกล้ขนาดไหนดูสิ อืม ใกล้เข้ามาอีก <laughs> โอ้ย ไม่กลัว เอาไปนู่นแล้ว นู่นแล้ว นู่น นู่นน่ะ อืม อืม ไปแล้ว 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 นู่น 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 ไปนู่นแหละ จะอิ่มแล้วก็กลัว ทำเป็นกลัว ตัวอื่นไม่ลงมาเลย มีตัวเดียว ทำ ถ้าเป็นหน้าฝนเขาก็จะทำรัง ช่วงนี้ผสมพันธุ์ มีแต่ตัวลูกอะ ตัวลูกก็จะลง จะลงมาอยู่ อ๋อ เสียงนก นะ ดูค่ะ กินน่ะ นะ จะมาอีกไหมคอยดูนะ เขาจะวิ่งมาไหม หรือจะขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้ก็คืออิ่ม อืม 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 นี่ มาไหม จะมาเอาอีกไหม มา มาเร็ว มาเร็ว น่ะ เห็นไหมคะ มา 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 มาเร็ว เอาอีกเร็ว เอาอีกเร็ว อืม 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 <laughs> ยังไม่อิ่ม แต่ถ้ามีอะไรตกใจเขาก็จะวิ่งปื๊ดขึ้นไปบนต้นไม้ทันที อืม เอาไปแล้วมามองเราเฉยเลยนู่นไปแล้วค่ะนู่น